นี่บ้องเบลเลอร์เลยนะที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่บาซูก้านะ <laughs> นี่เป็นรถไฟฟ้านะจักรยานไฟฟ้า โอ้โหแม่งบ้องเบลเลอร์เลยนะฮะ คอสคอสวีทนะฮะ ใช่ไหม คอสวิว คอสวิวนี่คือจักรยานไฟฟ้านะตรงนี้คือที่ใส่แบตนะ โอ้แต่ว่าเป็น เขาถอดแบตออกไปอยู่นะ เป็นบาซูก้าเลยนะอะไรจะประมาณนั้นนะนี่มันท่ออะไรวะเนี่ย <laughs> นะโอ้โหที่นี่มีรถไฟฟ้าเยอะนะฮะเนี่ย นี่นะฮะ รถไฟฟ้าหลายคันนะที่เข้ามานะฮะ แต่ว่าตอนนี้หาไม่ค่อยเห็นแล้วนะ เพราะว่า เข้าไปเยอะนะ เข้ามาเรื่อยๆนะฮะ จักรยานไฟฟ้านะเนี่ย จาก Land Bike นะ Land Bike เนี่ยข้างหน้ามีไฟ ไม่รู้ยังเหลืออยู่เปล่านะฮะเพราะว่าขายดีนะ ทำไม่ทันนะทำไม่ทันช่างมีคนเดียวนะฮะเลยทำไม่ทันนะเปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะหมด เดี๋ยวจะให้ดู มีไหมทางนู้น ตรงนี้ เค เอช เอส โอ้โห มีทั้งแม่บ้านนะฮะมีทั้งแม่บ้านมีทั้งรถรถพับนะจักรยานไฟฟ้านะมีเยอะเนาะ มีเยอะทางนู้นนะฮะ รื้อออกมาหมดแล้วนะ มาดูมุมนี้นะ โอ้โหนี่คันนี้คันนอนเดลเว้ย แบบเดี่ยว โอ้โห นี่นี่นะฮะเนี่ยรถไฟฟ้านะฮะเนี่ย สีแดงเนี่ยนะฮะ แบตอยู่นี่นะฮะแบตเขาอยู่ข้าง ข้างเฟรมตรงนี้นะฮะ มีเกียร์ด้วยนะพับได้ด้วยนะฮะรถไฟฟ้า ตอนกันจอดนี้หลายคันนะนู่นๆคันขาวนู่นอีกคันหนึ่ง เห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยเป็นแบตคันนี้นะ นี่อีกคันหนึ่งนะฮะรถไฟฟ้าเนาะ มาดูได้นะฮะมีกุญแจบิดอยู่นู้น มีกุญแจบิดอยู่นู้นนะฮะ นี่ นี่นะอันนี้ก็มีกุญแจบิดนะอันนี้คือเขาทำแล้วเขาจะตรงนี้ให้นะเนี่ยใส่ชุดนี้ให้นะทำนะเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะ เนี่ย นี่นะฮะบิดบิดแล้วก็ตรงเนี้ยบิดได้เลยนะหมุนได้เลย ผมเคยหมุนแล้วพุ่งไปนู่นเลยนะ เกิดเกิดทะลุไปเลย ฮะเหลืออีกไม่กี่คันนะฮะรถไฟฟ้าเนาะ คือต้องใช้เวลาทำนะเพราะเขาต้องเช็คระบบไฟนะโอ้นี่บอมตัน โอ้นี่บอมตันคันนี้สวยจัง ข้างในนี้ก็นี่จะเป็นเสือภูเขานะฮะ ไม่มีรถไฟฟ้าไม่มีนะฮะรถไฟฟ้าไม่มี แคนนอนเดล บอกอะไรของมึงวะเนี่ย นะพาดูรถไฟฟ้าอยู่ดีมาโผล่นี่อีกแล้วนะก็มันไม่มีนะฮะมันมีน้อย <laughs> มันมีน้อยก็ไม่รู้ถ่ายอะไรนะฮะเลยมาถ่ายเดินเข้ามาถ่ายพวกนี้ดีกว่านะเสือภูเขานะ ห้วย บอก นะต้องขออนุญาตสมาชิกด้วยนะ บางครั้งเนาะ อาจจะหาให้ดูมันมีน้อยอ่ะ เนาะมีไม่กี่คันนะฮะ เลยต้องมาดูทางนี้บ้างนะฮะ ไฮบริดเสือภูเขาบ้างนะ เนี่ยคันเนี้ยแคนนอนเดลนะโอ้โหสวย คันนี้แม่ง บ้าไปแล้วเนี่ย โอ้โหเนี่ย เอาจะดุขนาดนี้นี่นะ ยังดุยังดุ นี่นะฮะใครมาเอาเขาก็จะทำเนี่ยนะคือใครมาดูก่อนถ้าเกิดยังไม่มีลูกค้ามาเขาก็ยังไม่ทำ <laughs> ทำไม่ทันนะฮะแต่ถ้าเกิด ลูกค้ามาเนาะ ลูกค้ามามาเลือกแล้วก็ทำให้เลยนะฮะทำให้เลยรอนิดนึง อันนี้อะไรเนี่ย ศูนย์สอง เสือหมอบนะฮะเสือหมอบ อ่าถ่ายรถไฟฟ้าอยู่ดีมาโผล่เนี่ยนะ <laughs> รถมันไม่มีนะฮะมันมีน้อย นะเพราะว่าเอาไปหมดแล้วนะฮะเหลือไม่กี่คัน